ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้มาดูนะครับพระกุวัดราชบูรณะนะครับเนาะ เป็นกุมหาสมบัตินะครับ อีกกุหนึ่งเนาะ วันนี้ผมก็ได้หยิบพระนะครับที่ สร้างโดยการเทแบบก้านชนวนเนาะ เทหล่อมาให้ดูกันนะครับเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดูทีละองค์นะครับ องค์นี้นะครับเขาเรียกว่าพระพิมพ์ผานไถเนาะ หรือพระสามตีกายนะครับ บน ใต้ซุ้มนะครับร่มโพแล้วก็มียอดฉัตรนะครับเนาะ เป็นพระพุทธรูปนะครับ นั่งบนมารฐานมารวิชัยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวยิ้มให้ดูเนาะนี่ พระพิมพ์นี้นะครับ ที่มีลักษณะแม่พิมพ์อย่างเงี้ย เท่าที่ผมสังเกตดูก็จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ ก็คือมีพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็อีกแม่พิมพ์หนึ่งก็พระจะดูยาวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราดูกันทีละได้น้อยเนาะ ดูกันไปเนาะครับเนาะ อันดับแรกเลยเราหยิบขึ้นมานะครับ ก็ดูวิธีการสร้างนะครับ องค์นี้ก็คือ ที่ได้เกริ่นไปเบื้องต้นก็คือเป็นการสร้างแบบหล่อประกบเนาะ ก็จะมีการหล่อแล้วก็มีก้านชนวนแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อบริเวณหล่อเข้าไปนะครับ อันนี้อันนี้ เป็นไข่นะครับ บางคนบอกว่าเป็นขี้ดินแดงไม่ใช่นะ เราส่องดูจะ เป็นเป็นลักษณะของไข่มากกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไข่เนาะ มีความสำคัญมากๆนะครับ ไข่นะที่ขึ้นมาจากเนื้อนะครับ อ่านี่ครับเขาจะเป็นขึ้นเป็นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ เม็ดเม็ดอย่างเงี้ย เกาะตัวกันนะครับ ก็คือดูนะครับ มีสีส้มเนาะ สีอ่อนๆนะครับ นี่ตามองค์พระนะครับ องค์นี้ก็ลายๆเนาะ แม่พิมพ์หน้าตาลายๆนะครับ ปากเนาะ นี่นะครับ ไข่นะครับ ตัวนี้ไข่เนาะ นะครับ ไข่ ตรงนี้ก็ไข่นะครับ นี่ อ่า ก็ดูประมาณนี้เนาะ มีแม่พิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็น แม่พิมพ์ลึกประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็เขาเรียกปานดำเนาะ จุดตรงเนี้ย ภาษาพระนะครับ จริงๆก็คืออ่า ปฏิกิริยานะครับของ อ่าการเกิดสนิมเนาะ เวลาที่พระนะครับ มีทำปฏิกิริยาบริเวณผิวนะครับ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย จำจำอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไข่นะครับ สีน้ำตาลพวกนี้ เนาะ ก็ไล่ลงมานะครับ ผมอยากให้ดูบริเวณนี้นะครับ บริเวณที่เกิด ซึ่งผมคิดว่าบริเวณนี้ด้านบนเนี่ยครับ อาจจะโดนความชื้นตอนที่อยู่ในกุนะครับ มีน้ำนะครับ น้ำซึ่งซึ่งเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวทำปฏิกิริยาของ การเกิดสนิมนะครับ เมื่อมีน้ำเข้ามาเนี่ย การเกิดสนิมก็จะเกิดขึ้นง่ายเนาะ ดูดูลักษณะการกินนะครับ ก็จะเหมือนลักษณะของน้ำไหลนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็คือเป็นชื้น ความชื้นทำให้เกิดเป็น รอยขึ้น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 แบบนี้นะครับ ก็คือ เกิดจากน้ำนะครับ เป็นตัวทำปฏิกิริยาเข้ามานะ ก็เคยเกิดลักษณะเหมือนว่ามีชีวิต เหมือนร่องรอยไหลนะครับ สำหรับของเก๊ที่เขาทำก็คือเขาสาดหรือว่าเทมันจะไม่ค่อยได้ธรรมชาติแบบนี้นะครับ และและองค์เนี้ยก็มีรอยนะครับ เมื่อเทประกบแล้วก็จะเกิดการเทนะเนื้อเข้าไม่เต็มพิมพ์เนาะ เป็นลักษณะแบบนี้รอยฉลุ รอยเนื้อเข้าไม่เต็มนะครับ เนาะองค์นี้ก็เป็นนะครับพระพิมพ์พานไทยกุวัดราชบูรณะเนาะ องค์นี้ก็ จัดว่าเป็นพระพิมพ์ที่ยังคง สวยสมบูรณ์นะครับ ก็ยังแข็งแรงนะนี่ ต่อมาเนาะเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอีกองค์นะครับ องค์นี้เป็นพระนะครับพระ พิมพ์หายากของกุนี้นะครับ จะจัดอยู่ในพิมพ์ หมวดศิลปะจีนเนาะ เนี่ยนะครับก็ดูจากซุ้มเนี่ย ซุ้มตรงซุ้มตรงเนี้ยใบไม้อ่าผมคิดว่าน่าจะ ได้แรงบันดาลใจหรือศิลปะมาจากดอกโบตันนะครับ ซึ่งเป็นช่อเนาะ นี่นะครับ องค์พระก็เหมือนพระอ่าเขาเรียกว่า ซ้ำปอกกนะครับ พระพุทธรูปแบบจีนนะเนาะ นั่งนะครับ มีท้องเล็กน้อยเนาะ นี่ครับ องค์นี้ก็เป็นพระที่ยังขาวนะครับ สวยอยู่เนาะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราดูนะครับก้าน ทออ่า ช่อชนวนเนาะนี่ เนื้อหานะครับ ผิวพรรณเนาะบริเวณหน้ากับหลังเนี่ยได้รอยตัดเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนะครับ ดูตรงนี้ เนาะ อ่าเดี๋ยวให้ดูไข่นะครับ ซึ่งไข่ก็เหมือนกับองค์แรกที่ผมยกตัวอย่างไปนะครับ นี่ครับ สีส้มๆแบบเนี้ย นี่ครับปานดำเนาะสีดำๆตรงเนี้ยก็อาจจะโดนความชื้นนะครับ มาทำให้เกิดปฏิกิริยาผุได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไข่ นะอันนี้ด้านหน้านี่ก็อาจจะโดนความชื้น ติดหน้าตานิดนึงนะครับตรงนี้ก็สวยงามเนาะ อันนี้เราพูดกันคร่าวๆนะครับเนาะ ไม่ได้ยกตัวอย่างของรายละเอียดของพิมพ์ลงไปนะครับเนี่ยครับ รอยผุนะครับรอยระเบิด กินเนื้อไปซอนแสงซอนแสงครับ องค์นี้ก็มีจะส่องดูก็จะเห็นว่ามีรากผักชีนะครับ นี่ และก็มีเนื้อเข้าไม่เต็มนะครับ นี่ครับ สวยงามดูง่ายเนาะ อันนี้เป็นพิมพ์หายากนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าพระพิมพ์อ่า ซุ้มเสาอากาศนะครับ กุวัดราชบูรณะ เดิมทีองค์นี้มาฝุ่นเต็มเลยนะครับ ผมก็ ปัดฝุ่นหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เห็นรายละเอียดพิมพ์นิดนึงนะ ก็เป็นพระที่ดูง่ายนะ ติดหน้าตานะครับนี่ อันนี้ก็เป็นไข่นะครับ นี่ติด ถ้าเราถ้าเราส่องดูตัวจริงนะจะเห็นเป็นเม็ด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 ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อย่างที่พูดไปนะครับ ก็สนิมกินเนาะ เนี่ยครับ รอย รอยเทนะครับ นี่ ติด พิมพ์นี้ต้องดูให้ดีนะครับ ก็ต้องดูแม่พิมพ์ให้ดีนะครับ นี่ เดี๋ยวดูหลังเนาะ ตรงนี้หลังเป็นหลังรากผักชีนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นี่ปุ๊บ เนี่ยครับ รากผักชีเนาะ เนี่ย เนาะ อันนี้ก็เป็นรอยเนื้อนะครับ เทเข้ามา อ่า วันนี้ก็พูดคุยกันไว้ประมาณนี้นะครับเนาะ สำหรับพระนะครับ พระพิมพ์ที่สร้างโดยการเทประกบเนาะ ก็จะสังเกตเบื้องต้นก็อาจจะมีก้านชนวนนะครับ มีไข่ดีนะครับ รากหลังมีรากผักชีเนาะ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆครับ